สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และที่ที่เราจะเที่ยววันนี้ก็คือสตรีทอาร์ตหล่มสักนะครับผมที่อำเภอหล่มสักนะครับทุกคน วันนี้นะครับคนจะเที่ยวนะครับก็ ผ่านมาทางนี้นะครับผมเนื่องด้วยว่ามาต่อรถประจำทางที่จะกลับไปเข้ากรุงเทพนะครับผม ก็เลย รอรถออกนะครับ ก็เลยเดินมาชมที่ท่องเที่ยวต่างๆของอ่าอำเภอหล่มสักนะครับ และก็ได้มาเที่ยวตรงนี้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในหล่มสักนะครับผมแล้วก็ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนคือดูจากด้านนอกนะครับ วันนี้ที่มานะครับ คือทางพิพิธภัณฑ์ปิดนะครับ ทุกคน ก็เลยได้ถ่ายบริเวณด้านนอกนะครับ ให้กับทุกคนได้ชมนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวชมสตรีทอาร์ตนะครับผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าที่หล่มสักที่หล่มสักมีสตรีทอาร์ตนะครับผมแต่ว่า คือมาแบบมั่วๆนะครับ ก็ได้เจอนะครับผม ก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปสตรีทอาร์ตเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายนะครับ ให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม นี่นะครับจุดเช็คอินนะครับหล่มสัก เป็นสตรีทอาร์ตที่อยู่ข้างกำแพงนะครับทุกคน ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับผม ขนาดตัวเราเองนะครับที่เรามาเที่ยวชมโดยบังเอิญนะครับ เราเห็นเรายังรู้สึกแบบว่า สวยงามแล้วก็ มันเป็นสตรีทอาร์ตที่เท่มากๆเลยนะครับผม มีหลากหลายนะครับ มีจุด point หลากหลายที่มากให้เราได้เดินตามหาสตรีทอาร์ตต่างๆนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าคนจะเที่ยวนะครับ มีเวลาที่จำกัดนะครับ ก็เลยได้ถ่ายบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าจะมีที่ตรงไหนให้เราได้ชมบ้างนะครับผม เป็นภาพวาดสตรีทอาร์ตที่น่ารักนะครับผมเห็นแล้วก็ รู้สึกชอบนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ก็ไม่คิดนะครับว่าที่นี่จะมีสตรีทอาร์ตแบบนี้ให้เราได้ชมนะครับ ฟินๆนะครับ ทุกคนก็คือเรามารอรถเนาะรถประจำทาง ซึ่งเข้ากรุงเทพแต่ว่ารถยังไม่มีนะครับ ก็เลยลองมาเที่ยวชมดูเมืองหล่มสักดูนะครับผม กลับกลายเป็นว่าเราได้พบสิ่งดีๆ มากมายเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับผมเป็นภาพวาดต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามข้างกำแพงหรือข้างข้างรั้วต่างๆนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ใครที่มาหล่มสักนะครับ ก็ มาตามรอยของคนจะเที่ยวได้นะครับ มาตามหาภาพสตรีทอาร์ตต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ทุกคนที่คนจะเที่ยวนะครับ หาเจอนะครับผม แล้วก็มีอีกหลายที่นะครับที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ก็เขาจะมีบอกนะครับว่าสตรีทอาร์ตมีตรงไหนบ้างนะครับ ไปชมได้ตรงที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เขาจะมีป้ายบอกว่าสตรีทอาร์ตต่างๆ จะอยู่ตรงไหนนะครับ ที่คนจะเที่ยวถ่ายนี่นะครับ ก็คือจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ที่เราสามารถเที่ยวชมได้นะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน งดงามมากๆ เป็นภาพวาดที่แบบดูแล้วแบบมีความสุขมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็อยากให้มีสตรีทอาร์ตแบบนี้เยอะๆเนาะในประเทศไทยเรานะครับ จะได้แบบเที่ยวชมกันเยอะๆ มีที่เที่ยว มีที่ถ่ายรูป มีที่เช็คอินกันเยอะๆนะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับสตรีทอาร์ตหล่มสักนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกคนได้รับชม ได้รับฟังกันอีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ หล่มสักครับผม